Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
มาครับทุกคนสวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับกับกรินาฟีฟ่าในสองคนพ่อลูกคู่หูคู่ป่วนครับ คุณพ่อจอมซ่าจอมขี้แกล้งคุณลูกจอมรูดของนะครับผมจอมบ้าฟาร์มครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปในโหมด อะไรเนี่ยโหมดทั่วไปก่อนสวรรค์นะครับซ้อมมือก่อนเพื่อ re-rank ฤดูกาลนี้เราจะได้เริ่มฤดูกาลหน้าแบบ กะว่าจะให้ถึง rank แดงก็ไม่รู้จะถึงหรือเปล่าในวันนี้เรามาแบบ แต่งตัวเป็นแบบบอทๆนะครับ เพราะฝีมือเรามันบอทครับ มาดูว่าจะไปถึงไหนกัน ต้องลองดูครับ วันนี้ภารกิจเราคือ ตามล่า อันดับหนึ่งของ รอบใช่ไหม
ใช่ครับ
ไปดูชื่อ นี่ครับเสื้อแดงๆใส่กางเกงจิ้งจอก โอ้โหเขามาแพ็คคู่เลยครับแคนนี้ครับ เจอที่หนึ่งต้องเจอที่สองครับ โอเคครับจำเสื้อไว้ครับ คิดว่าจะลงไหนอ่ะคิดว่าเขาจะลงไหน
พลิกหัว
ฮะ
พลิกหัวไม่รู้อะ
ไม่พีก็หัว
อืม
อ่ะสองที่จัดไป
กัน ยังไม่รู้อะ
น่าจะเป็น พีค
จานคิดว่าเขาต้องลงที่ เดือด
ไม่ใช่ว่าของเยอะนะแต่ไม่รู้ทำไมชอบลงกันจัง
เออ
ของเยอะลงสีกับหอนาฬิกานะ ที่ของเยอะเนี่ย ลงสีไปไม่ถึงครับ เอาไงไปลงสีดีกว่าเนาะ
เอาไปหัวสลิงไป
ไปบ่
หัวสลิงไอหัวสลิงไอ้บ้าไอ้บ้า
ฮะ โหนทำไมสลิง
ถึงเหรอ
โอ้ยถึงอยู่แล้ว ดูคนด้วยมีกี่ตี้ ไม่ได้เอาเครื่องตรวจจับมา
กันเอามา
มีบ่
ไม่มี
ฮะ
เนี่ยเครื่องตัวจับกัน ไม่มี
ไม่มีคน
อ่า
โอ้ยเยี่ยมาก
โอ้แล้วเราจะอู้ยิงหัว อู้ยิงหัวคำรู้อะยิงหัว
ใครยิงหัว
เมื่อมัน ขึ้นชื่อยิงหัว รู้ชื่ออะไรอ่านไม่ทัน เกิดมาไม่ได้วางลูกที ก็ความลงใหญ่เลย แกไม่ตาย
สโคป4ไม่รู้จะเอามาทำอะไรครับเพราะว่า ตอนนี้ ไม่ได้แบบ ล็อกหัวแล้วอะ
มาเอามาเด็
แบบ สับสโคปอย่างเดียวแล้วครับเดี๋ยวนี้
พ่อมาเด็ บอกสี่
ไม่ให้
งั้นพ่อก็ไม่เอา
โยงโยงโยงไปฟาร์มที่อื่นเลยไม่ต้องมาตามรูดเลย นอนลงโน้นก็ไม่เอ เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ อ้าวอะไรมาลงที่นี่
ลงนู้นอ่ะ พักไปก่อนนะ
อยากได้กระเป๋าสามไม่รู้จะได้หรือเปล่า เดี๋ยวไปดูที่เครื่องนั้นดีกว่า
เก็บตังค์เอา
อยู่ตรงไหนครับ มาครับไปครับ
เลย
บอดขี่รถครับ โอ้อยู่บนสันเขานี่เอง
ปล่อยยังพ่อ
ถ้าจิบน้ำชานะครับ ปล่อยแล้ว
เดี๋ยวตังค์เยอะเลย
ไม่มีนั่นอะ เปล่าไม่มีไอ้วอมีแค่ AK เฮ้ยเสียงใครวะ ไม่มาตอนไหนวะตกใจ กระสุนแค่นี้ ไปครับ
เฮ้ยพ่อกดทิ้งไม่ได้เหรอ ไม่กดทิ้งไม่ได้
ยัง
อะไรไปไหน
ไอ้ล่าคน ภารกิจเราตามล่า อันดับหนึ่งอยู่ไหนวะ
ไม่ได้เอาเหรอ
ไปนี่ดีกว่า ตามล่าแบบ มอไซค์นี่แหละจะได้หัวแตกง่ายเลย
มันปักลงแล้วเราไม่ใช่บอทแล้วนะ
ไอ้บอส ชุดบอส
เพราะบอทไม่ขี่รถบอทไม่ขี่รถ บอทไม่ขี่รถ
นี่ บอทแบบ เดินทางไกลเว้ย มันต้องมีรถเว้ย บ่มีรถมันจะถึงหรือ
เอาไม่เปลี่ยน
ฮะ
พี่ไปไหนครับ
อะไรนะครับ
ลาไปไหนครับ
วันอังคารพุธ
อังคารพุธถ้างั้นก็พอดีแล้วครับ อัดสามมันให้ผมก็หน่อย90เลยครับ
น่าจะประมาณ
เหลืออยู่ประมาณ70 87 80 70 80คัน โดนจับน้ำหนักอยู่นี่
ฮะเนี่ย
คันเล็ก
เดินน้ำหนัก
น้ำหนัก
สองคันเลยเหรอ
คันเดียว
อ๋อ
คันนั้นมัน10 ล้อไง10 ล้อเลยไม่หนักอยู่
โอ้
ขับรถไงไม่รู้น้ำหนัก
<laughs>
หนักอยู่เลย
มาครับต่อครับเมื่อกี้ก็ เรื่องงานครับคุยเรื่องงานเสียงอะไรครับเมื่อกี้ครับเสียงตุ้มตุ้ม
ระเบิด
ระเบิดใคร
คันนี่แหละ
เนี่ย ไป ลงข้างล่างกันดีกว่า
ขี่รถไหมเนี่ย
ฮะ
ขี่รถ
บอดขี่รถ
เออวิ่งก่อนก็ได้ ไม่ต้องวิ่ง
ถ้าขี่รถเราเป็นคนขับเราไม่ต้องกลัวครับกระสุนไม่โดนเราครับ
เฮ้ย
<laughs>
ก็
กระสุนโดนคนซ้อนครับ มันเปลี่ยนรถเลย
อืม
ไปครับไปเรื่อยๆครับ
บิน
ไปไหนดีอะ
ปีก
ไปพีคเนี่ย
เข้าเลยตรงเลย
พีคมันบ่มันอะ
หอ
มันไม่เหมือนหอกับ โรงงาน แต่วงมาพีคอะ ขึ้นเลยนะ
ลงพลิกลงขึ้นเลยขึ้นเลย
เข้ากลางวงเลยนะ
เลยขึ้นเลย
ไม่ได้สนอะไรใครเลยนะ
แตกแตกแตกได้หน่อย เอ้า ไอ้ศพศพ
โอ้ยศพ
ไอ้คนไปไหนวะมองไม่เห็นเลยอะ มองไม่เห็นเลยอะไปไหน โอ้โหศพ เป็นมองไม่เห็นอะไรอะ มองไม่เห็นคนเลย คนไปไหนกันวะ
เห็นแต่กล่องศพนี่นะ
อ่า
ไปหมดแล้ว
โอ้โหศพโอ้โห มันไปไหนกันวะ
ไปกันหมดแล้วว่ะ
เออ ไปไหนกันวะ โอ้โห
ไปบีมากันหรือเปล่า
ฮะ ไหนวะ
อยู่แถวบีมากันหรือเปล่า
ไม่รู้อะโอ้รถดับ
นู่น โอ้โห <laughs> รถแรงรถแรงรถแรงต้องทำใจ
เจ๊ดอกไหม
airdrop รถ
เหรอ
ใช่ใช่ ดูอยู่เมื่อกี้
เออใช่ไอ้ดอกรถเฮ้ยไอ้ดอก เฮ้ยไอ้ดอกเฮ้ย
airdrop รถ อ้าวที่อัพเกาะ
ไอ้ดอกจะเอาคนละอันไหม
เดี๋ยวอัพเกาะก่อน
เดี๋ยวลูกคนคันคนคัน
จะบิ๊กฟุตเนี่ย
เหลืองอะไอ้คัน ฟ้านี่แหละ
ไป
อาบน้ำเลย
เฮ้ยเขาโดนเขาโดนเขาโดน
ลงไปอุ้ยอุ้ย
เอ้ยอยู่ตรงนั้นตัวนึงไป
ไปไหม
เปลี่ยนทิศเปลี่ยนทิศ
เออ เร็วเร็ว
มันอยู่ป่ะอยู่ป่ะ
อยู่เร็ว
ไป ตามหาตามหา
ไม่สุด
อยู่ไหนวะ หายแล้ว
ไม่รู้นี่เอาเอ้ยเจ้าสปอร์ตเหมือนกันน่ะ
อ้าวขับรถไงวะเนี่ย
ขับรถดิที่ไหนวะอ๋อ
อยู่บ้านแอลเปล่า
โอ้ มันขี่บิ๊กฟุต
ไล่ล่าไล่ล่า
มันขี่บิ๊กฟุตมันขี่บิ๊กฟุต
ไหนไหนไหน
เนี่ยด้านหน้านะมันขี่บิ๊กฟุตไล่ล่ามัน ขี่บิ๊กฟุต
ขวางเลยขวางเลยกันขวางเลย
เอ้ยเอาสปอร์ตก็มา
เอา เอ้ยอย่าลงอย่าลง
สปอร์ตก็มา
<laughs> เอาครับ สปอร์ตลงสปอร์ตลง
เอ้า โอ้ย มืดไหวไหม ได้ไหม ได้ โอ้โหมันอ่ะขี่รถอ่ะ ดูเลยเวลากัน
นู่นบิ๊กฟุตอะ บิ๊กฟุตอยู่นู่น
เห็นแล้ว
นู่นมันขึ้นไปนู่นแล้วนั่น
เห็นแล้ว
scope 4อะเอาได้ป่ะนะ
ได้
ฮะดึงออกได้ป่ะ
ได้ไม่ได้
ฮะ
ไม่ได้
เอา ทิ้งให้เอา
พ่อไม่เอาไง
เดี๋ยว ไอ้มันพ่อจะเอาในแผ่นไอ้ในนี้ในตาล่าสังหาร ศพอีกตัวล่ะ ฮะ
รู้
เอา รถทับหรือเปล่าวะ
ขี่เก็บไปที่ออกกัน
โอ้รถเยอะจัดอะ
เนี่ยมานี่เลย เอ้ยเก็บบัวเก็บบัวเร็วเก็บบัวศพนี้
อะไร
นี่เก็บบัวศพนี้ นี่
เดี๋ยวแป๊บนึง เสียงหาย
เร็วเร็วจะกันไปเก็บ บ้านเหรอ
ไหนอ๋อนี่เนี่ย
ไปเลย
มองเป่าสามครับสวยครับ
จะขี่รถออก เก็บแล้วนะ ปืนฮิว เกาะสี่
เดี๋ยวรูดของก่อนนะครับผมแป๊บนึงครับ เก็บไว้ไปสับสโคปมันๆครับ ไปละ
นี่แหละ
ต่อครับ เอากระสุนลูกซองหมดว่ะ มี8 นัดอะ8 นัดก็สู้วะ
คันเลยคนคัน
เอาคันนี้ออกครับ
เอาสปอร์ตมาเลย สปอร์ต มาใหม่ดิเอาสปอร์ต
โอ้ยโดนยิงครับข้างบนครับ ไอ้บิ๊กฟุตมันเล่นเราครับจัดครับ จัดครับ ได้สิพวก
โอ้โหรถ
หัวเต็มเต็มอยู่ไหนเนี่ยวะ <laughs> เล่นกับใครมันเล่นกับใครเหรอ
เร็ว
โอ้โหหมวกใส่
เอานะ โอ้โหเก็บพ่อเก็บวอเก็บวอ
ฮะ
เก็บไอ้วอสองลูกอะ
เอ้าเมื่อกี้ไอ้วอพ่อใครแย่งไปวะกันรูดไปไหน
พูดมาแค่หนึ่งลูก
อ้าวรถพ่ออยู่ไหนวะ ไปครับเปรี้ยวต่อครับ
เอารถไปไหนวะอ๋อ
เข้าโดนต่อครับ ยังไม่เจออันดับหนึ่งเลยครับ
เอา พ่อเอากันตามแล้ว ไปเอารถฟ้าก่อนรถติด อ้าวเป็นไรแสงวะ เอารถฟ้าก่อน รถติด
ไปไหนต่อนี่
รู้เลย ไปไหนดีอะไม่รู้อะหัวไหม เดี๋ยวไอ้หัวนอกวงนี่หว่า
หัวมันอยู่นอกวงเล่นยาก นี่ airdrop ตรงนี้โอ้โห airdrop บนหลังคา
อ๋อมีคนเอ้ยนี่ มันมามีคนไหมวะ
รถจะพังครับเปลี่ยนคันแป๊บนึงครับ ขออนุญาต
เออ กันรถกัน เออ
เอาคน กัน
เออ
คนอยู่ในซอกตึกเดี๋ยวขับรถแป๊บนึง
เอารถโอ้ยรถ
เห็นบ่ลงแล้วหรือเดี๋ยวดิ เนี่ยคนอยู่ในซอกเนี่ยบ้านเนี่ย รถพ่อจะไปแล้วเนี่ย
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นบ่
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ไหน
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
มันไปไหน
ขึ้นอยู่บนนู้นแล้ว
ฮะ
ขึ้นอยู่บนนี้แล้ว
ขึ้นบนไหน
ไม่ใช่เหรอวะ อยู่บนนี้นะ
ทำไมโทรศัพท์พ่อเป็นหน่วงๆวะ
ยังอยู่บนเนี่ยกันเห็น ไอ้เหี้ยยังไงยังไงกูเจอแล้ว
เดี๋ยว โอ้อีกแล้ว
ข้ามด้วยข้ามเข้าด้วยข้ามเข้าด้วย ข้ามเข้าด้วย
ไปบุกเลยบุกเลยบุกเลยไม่ต้องตั้งหรอกซ้ายขวาเลย มันต้องได้แล้วคนนึงอะ สวย พันยาแป๊บ
โอ้โห
พ่อมีปืนเหี่ยวนะการไม่ต้องพันก็ได้นะ
อืม ได้ได้
อ๋อพ่อพันเต็มแล้วป่ะ ไปเราตั้งหลักกันดีกว่า ไอ้วงไอ้วอลรูดมาซะ ไปครับ รถจะพังแล้วไม่ได้ใช้แล้วครับ เหลือ4คนสุดท้ายไม่รวมเรานะครับ ไอ้จอมรูดของเร็วๆจะรูดไปแจกใคร มา
มันกำลังไม่เป็นฮิว
ไม่หิวแล้วเต็มแล้วมา
ไปเลยไปเลยไปเลย รถก็พัง
เอาไว้สำหรับเจาะไอวอลครับท้ายเกมครับกระสุน เก็บได้เยอะเท่าไหร่ยิ่งดีครับ ทำไมโทรศัพท์เป็นหน่วงๆวะ
โอ้โหดู
โทรศัพท์หน่วงมากเลย
โอ้โหเหลือ27คนว่ะ
ติด1 ใน 3แน่นอนครับรอบนี้ เอาครับอันดับ1ไม่ได้ดูชื่อเลยคนอันดับ1แตกหรือยังเนี่ย
อืม
เสื้อแดงอ่ะ เอาตายวงครับโอ้ยนู่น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 
เอ้ยเอ้ย
กันรอไว้รอไว้เดี๋ยวเจอ
มีใครไม่รู้ว่ากันไป เออกันช่วยมัน มาบ้านฟาง
มาตัว มันก็แตกยากแท้ตัวนี้
เฮ้ยมันไปตรงไหนวะ
ป้าโธ่ เกาะอะไรวะ เอ้าใครตั้งไอวอ กันมาเจอแล้วตั้งไอวออยู่นู่น สายขวาเลยจัดเลย
ไม่หายไปนู่นเลย
นั่นน่ะนั่นน่ะ เจ็บหนักเจ็บหนักเจ็บหนักบ้านข้างหน้าเลย ประชิด
ว่าอ้อมเลย
อ้อมเลยมันยิงพ่ออยู่กันก็จัดเลย จัดได้ป่ะ
ไม่ได้มันหลบกันด้วย
เห็นไหม
เห็น
มันอยู่ในบ้านอยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน ออกมาแล้วออกมาแล้ว โอ้โหแตกไปสิครับ
อ้าวทีมสปอร์ต
เรียบร้อยครับโอ้โหภารกิจครับนี่เนี่ยไม่ต้องมารูดของเลยไอ้จอมรูด ไอ้จอมรูดครับ ขอบคุณทุกคนที่ชมมานะครับผมอับริครับ
มันตรงไหนสปอร์ต
เสร็จภารกิจการซ้อมครับวันนี้พ่อลูก